สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวาฟเฟิลสูตรกรอบนอกนุ่มในค่ะ สูตรนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่ทำได้ง่ายๆไปดูกันค่ะค่ะ เราจะใช้ไข่แดงสองฟองนะคะ ตามในคลิปนี้เป็นเบอร์สองนะ ใส่ลงในชามผสมตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ นมสด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็น้ำมันดอกทานตะวันเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงค่ะ ค่ะ ตีให้เข้ากันแล้วพักไว้ค่ะ ของแห้งเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ทั้งหมด สองถ้วยครึ่งนะคะ ผสมกับผงฟู สองช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราก็ร่อนของแห้งใส่ลงในของเหลวเลยค่ะ สูตรนี้ทำได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องชั่งด้วยนะคะ วันนี้มาทำให้เพื่อนๆดูแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องชั่ง แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วย ถึงแม้ว่าเราจะแยกไข่แดงไข่ขาว แต่ว่าเราก็ไม่ต้องใช้เครื่องตีนะ หลังจากนั้นเราใช้ตะกร้อตีไข่แบบนี้ คนตะล่อมให้เข้ากันค่ะ สำหรับอัตราส่วนของของเหลวนะคะ นมสามารถเพิ่มได้นะ ค่ะ ไข่ขาวนะคะ สองฟองค่ะ ใส่ลงในชามแยกออกมาตามด้วยน้ำตาลทราย สี่ช้อนโต๊ะค่ะ เราใช้ตะกร้อตีไข่แบบนี้ ตีให้ขึ้นฟูเลยค่ะ ตะกร้อก่อนที่จะนำมาใช้ตีล้างให้สะอาด อย่าให้มีคราบไขมันนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะตีไข่ขึ้นฟูได้ยากมากๆเลยค่ะค่ะ เราก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ อาจจะเมื่อยมือนิดนึงนะคะ วันนี้มาทำให้ดูแบบที่ไม่ต้องใช้เครื่องตีไฟฟ้านะ ใครที่มีเครื่องตีไฟฟ้าเนี่ย สามารถใช้เครื่องตีไฟฟ้าก็ได้ค่ะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เขาไม่มีเนาะ เราใช้วิธีการตีแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักไข่ขาวนะคะ ใส่ลงในส่วนผสมเมื่อสักครู่นี้ค่ะค่ะ แล้วเราก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้นะคะ ตัววอฟเฟิลเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ เป็นอีกหนึ่งสูตรที่แนะนำเพื่อนๆเนาะ จากสูตรที่ผ่านมาที่เคยทำให้ดู อันนั้นใส่ลงไปทั้ง ทั้งฟองเลยใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยมาแยก เอ่อ ความแตกต่างก็คือถ้าเราแยกเนี่ยตัวแป้งด้านนอกเนี่ยเขาจะกรอบมากกว่านะคะ ค่ะ เมื่อตะล่อมเข้ากันดีแล้วใส่กลิ่นวานิลาลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะค่ะ ตะล่อมเบามือนะคะ อ่า เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็หาพลาสติกแรปค่ะ หรือว่าพลาสติกคลุมชามก็ได้ค่ะ นะคะ ปิดเอาไว้นะคะ พักไว้ ยี่สิบ นาทีให้แป้งเขาเซ็ตตัวค่ะ หลังจากครบ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็เปิดออกค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันสักนิดนึงค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของท็อปปิ้งที่เราจะใช้นะคะ ตามชอบเลย วันนี้จะมีลูกเกดแล้วก็ช็อกโกแลตชิพนะ เริ่มต้นนะคะ ตัวเครื่องที่เราจะทำวาฟเฟิลนะ เราทาน้ำมันค่ะ ใครจะใช้เนยก็ได้ แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดใช้เนยเนี่ย เวลาที่เราเปิดเตาค้างไว้เนี่ย เนยเขาจะไหม้นะคะ ใช้เป็นน้ำมันก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็ทาให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัก batter นะคะ ใส่ท็อปปิ้งลงไปด้วยค่ะ ตักใส่เครื่องเลยค่ะ ในคลิปนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถ้วยกับอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ เราจะใส่ท็อปปิ้งลงไปเลยนะคะ เราก็ตักท็อปปิ้งใส่ให้เต็มถ้วยเลยค่ะ จะเห็นว่ายังเหลือช่องว่างนะ เราก็ตัก batter นะคะ ใส่ลงมาอีกนิดนึงค่ะ เติมช่องว่างให้เต็มค่ะ สำหรับตัวท็อปปิ้งอันนี้เพื่อนๆใส่ได้ตามชอบนะคะ จะใช้เป็นผลไม้แห้งเป็นถั่วต่างๆก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราปิดเครื่องนะคะ ความร้อนเราเปิดอยู่ที่เบอร์สองนะ ค่ะ รอจนเครื่องนะคะ เขาปรับจากไฟสีแดงเป็นสีเขียวนะ ก็สุกแล้วล่ะค่ะ ก็จะได้หน้าตาของวาฟเฟิลแบบนี้เลย อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะคะ เราก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ เราสามารถนำไปราดท็อปปิ้งด้านบนเป็นซอสต่างๆได้เลยค่ะ ตามชอบเลยเนาะ ก็จะทำกินหรือว่าทำขายก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสูตร ซึ่งแนะนำเพื่อนๆนะลองทำกันดูเป็นสูตรแยกไข่ขาวนะคะ ค่ะ ก็หากชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ